การแสดงแสงสีเสียงประวัติศาสตร์จินตนาการลพบุรีเรเนซองส์นารายณ์จอมราช ปราชญ์ราชัน รอบสื่อมวลชน ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ 37 ประจำปี 2568 เมื่อคืนวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 19:30 น.ที่ตึกเลี้ยงรับแขกเมืองพระนารายณ์ราชนิเวศน์ นายประยูร สิริวัล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี โดยมีนางสาววลัยสิริปาตัน นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชน และประชาชนเข้าร่วมรับชมการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ ในชื่อชุดการแสดงลพบุรีเรเนซองส์ นารายณ์จอมราช ปราชญ์ราชัน รอบสื่อมวลชน โดยจังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ 37 ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2568 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานต่างๆ ในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งเทศบาลเมืองเขาสามยอดได้รับมอบหมายภารกิจในการจัดกิจกรรมการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ เพื่อเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และเป็นโอกาสอันดีที่จะสร้างการรับรู้สร้างความประทับใจให้กับประชาชน นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ในการสืบสานประวัติศาสตร์ไทยที่เป็นมรดกอันล้ำค่าให้ดำรงสืบไปอย่างงดงาม โดยนางสาววลัยสิริปาตัน นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดเผยว่าในปีนี้เทศบาลเมืองเขาสามยอด เปิดบ้านต้อนรับชาวลพบุรีและนักท่องเที่ยวทั่วประเทศได้เข้ามาร่วมเปิดโลกจินตนาการไปพร้อมกัน กับการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการในชุดการแสดงลพบุรีเรเนซองส์ นารายณ์จอมราช ปราชญ์ราชัน การันตีความสนุกด้วยบทประพันธ์ของคุณสุภวัฒน์ หงสา กับผลงานกำกับละครและเขียนบทละครดังระดับประเทศสำหรับกิจกรรมการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการจะมีความสวยงามที่แปลกตาโดยถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ในประเด็นต่างๆที่คุ้นเคยผ่านองค์ประกอบจากโลกอนาคตทั้งระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ แสงสีเสียงและสื่อผสม 3D Projection Mapping and Lighting และการแสดงที่ผ่านบทเพลงและดนตรีพร้อมกับโปรดักชั่นที่ยิ่งใหญ่ตระการตารวมถึงทีมงานอีกนับร้อยชีวิตที่อยู่เบื้องหลัง ตั้งแต่ฉากอันสวยงามเสื้อผ้าหน้าผมและรายละเอียดยิบย่อยอีกมากมาย พร้อมทั้งความทุ่มเทเวลาซ้อมให้กับการแสดง ซึ่งจะต้องทำงานร่วมกันเป็นเหมือนฟันเฟือง เพื่อให้การแสดงสมบูรณ์แบบมากที่สุด โดยเปิดการแสดงในวันที่ 14 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2568 คืนละ1รอบ รอบเวลา 20 นาฬิกา ชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ณ ตึกเลี้ยงรับแขกเมือง ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 37 ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2568 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานใกล้เคียง ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากน้องไปชลิต ผิวผ่อง ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี สุรเดช แก้วไพร บรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี 4.0 ติ๋ม บัวทองข่าวโซเชียลและบันทึกภาพ แต่งลานพิธีกรภาคสนาม ทิวากรสงวนพวกที่ปรึกษาณเดชน์ลพบุรีทีวี 4.0 รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นละ
ใครๆก็ดูลพบุรีทีวี